มึงคือบ่เว้ากูว่ามึงจ่ายกูจังซั่นจังซี่ มึงคือบ่เว้า กูถามมึงหลายเทื่อ้แล้ว
โอ ยกูผ่อนไปแล้วกูก็สิผ่อนใช้
บ่แล้วมึงต้องบอกกู กูถามหลายเทื่อแล้ว
ฟังฟังว้าว
กูว่ามึง 700,000 กูยังว่าเม้งระวังเด้อ มันมีเงินเป็นเทื่อแต่ 660,000 เด้อ กูยังบอกมึงหลายเทื่อ
34,600,000 ล้านสี่มึงจ่ายกูมันน่ะ
กูเบิ่งดีๆนะ
34,300,000
มึงฟังเม้ง
เอา
กูให้มึง2 เดือนนะ เดือนละล้านเจ็ดนะ
เอกย่าเดี๋ยว
ถ้าข่อยถอกเบิดเดือนนี้จะตบให้ข่อยไปถอกต้นทุนเท่านั้นแหละ อันอื่น
อีนี่
แจกอันอื่นเหมือนเดิม
เออ กูเว้าเรื่องต้นทุนน่ะนะ
ฟังมึงใช้เงินมาได้ล้านสามเลยบอกเดี๋ยวนี้กูคิดกูให้มันแล้ว500,000บ่ให้ผิดกันกูว่า
มึงจ่ายกูบ่เต็มต้นทุนน่ะ 500,000 ก็หักเงินกูจงเงินกูคือเก่าตัว
กะฮักกะฮักกะยาก็ดีกว่ามึงบ่มีเงินในมือกูว่า
เออ
ตื่นให้บ่ให้ผิดกัน
บอกมันต้องบอกกู
แล้วมึง
กูถามมึงถามแท้ถามว่า
มียังพรใจมันกูว่า
ต้นทุนมันเหลือแต่ 33 เด้อกูก็ยังเว้า
มึงอย่าไปใช้มันเบิดกูให้มันท่าแล้ว
คันถ้าว่าเราถอกปุ๊บอันนี้ปุ๊บมันก็มีเงินล้านปลายนะกดเอาอยู่หั่นก็ได้
มันบ่แม่นมันสิไปกดได้คัน
ข่อยเบิดนี่เนาะข่อยผ่อนให้เจ้านะจ๊ะเงินจำนั้นน่ะข่อยบ่มีกินในสู้ข่อยจะเอา
มัน มึงอย่าเว้าเม้งกับจังซั่นกูบอกเลยกูถามมึงหลายเทื่อแล้วมึงเอาบ่เคยเว้า
เถียงกันอย่า
แต่ว่ามึงบอกกู
เม้งจะเถียงกัน
กูถามแท้ถามว่ามึงเอาบอกกู
เออเช้าพอแล้วพอแล้วเถียง
ถามมาตลอดแต่มึงบ่บอกกู
จะเถียง กินดีเก็บไว้ดีเก็บไว้ดี
ถามเนี่ยเคยอ่ะ
อ้าวกูถามมึงหลายเทื่อแล้วตัวเม้งป่วยมึง700,000เม้งมันเหลือแต่ 660,000เด้อเพราะต้นทุนกูตัดไปแล้ว2 ล้าน มึงก็บ่ตอบกูแต่เทื่อกูยืมเงินหนึ่งบาทแต่กูเว้าบาทนั้น
กูบ่โตะมึงให้พอดีกับกูนี่กูให้กูพอกูก็ตื่มใส่นะ
มันบ่แม่นกูให้มึงกายแต่ละเทื่อเม้ง กายทุกเทื่อ
เช้า มันผิดกันนะเอา
กูให้มันน่ะ
จ่ายก็ 30-40 พัน
เถียงเอาอะไร
เออกะกายตัวเม้ง
เออนั่นเศร้านะเถียงกันเนาะเอาจริงไม่เถียงที่เศร้าเอาไว้
อ้าว มันก็เถียงให้กูฟัง
เศร้านะโอ้ เอาเงินเงินล้านค่ะ เศร้า
แต่อารมณ์
เออกูจ่ายให้ก่อนเด็กที่จะเถียงกันบ้าน